ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกัน วันนี้เป็นวันที่อาจารย์รู้สึกแฮปปี้เพราะอะไรหนึ่งนะคะ กล้องสวยมากวันนี้นะ กล้องชัดแล้วก็กล้องสวย แล้วก็เพราะว่าวันนี้อากาศไม่ร้อน แล้วก็เขียวสวยงามงดงามมากเลยนะคะ ด้านบนเนี่ยนะ เห็นไหมคะ ว้าว มีหน่อไม้ไหมเอ่ย หน่อไม้ป่า แล้วก็เรามาสักการะบูชาอีกองค์หนึ่งนะคะ เพราะดวงจิตของท่านนั้นนะท่านจะมาประจำอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมท่านผู้ชม เป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งเลยนะ ว้าเป็นป่าไผ่ สวยงามมาก เป็นป่าไผ่ที่สวยงามมาก เห็นไหมฮะป่าไผ่ค่ะ ทางขึ้น เห็นไหม โอ้โห